ท่านจะสามารถเติมเงินของท่านเข้าไปในแอปเป๋าตังเพื่อที่จะใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งได้อย่างไร ซึ่งเมนูเติมเงินก็อยู่ที่ด้านบนแล้วนะครับ เขียนว่าเติมเงินเข้า G Wallet สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีแอปกรุงไทย Next อยู่ในมือถือท่านสามารถกดที่นี่ได้เลยนะครับ ระบบจะเชื่อมไปที่แอปกรุงไทย Next ของท่าน ระบบก็จะพาไปที่แอปกรุงไทยนะครับ ซึ่งเป็นแอปกรุงไทยของเราเองที่อยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเติมเงินเข้าไป 1 บาทนะครับ ก็กด 1 บาท แล้วก็กดถัดไป พอกดยืนยันนะครับ ระบบก็จะมีข้างล่างเขียนว่ากลับไปที่แอปเป๋าตัง จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมมีเงินในแอปเป๋าตัง 11 บาท ก็จะกลายเป็น 12 บาทนะครับ ช่องทางที่ 2 ครับ อันนี้เป็นช่องทางบัญชีกรุงไทย ซึ่งเป็นบัญชีกรุงไทยที่ได้เชื่อมโยงกับแอปเป๋าตังไว้แล้ว ถ้าหากว่าท่านใดเคยเชื่อมโยงบัญชีกรุงไทยกับแอปเป๋าตังไว้แล้ว ก็กดเมนูนี้ได้เลยครับ พอกดเข้าไปครับ ก็ให้ใส่จำนวนเงินเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเติม 1 บาทเหมือนเดิมนะครับ กดยืนยัน จะเห็นว่าเงินก็เพิ่มมาอีก 1 บาทนะครับ มาดูช่องทางต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้มีบัญชีกรุงไทยนะครับ หรือเราจะไปเติมเงินที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ กดเข้ามาก็จะมีตัวเลือกครับว่า ถ้าหากว่าท่านมีแอปกรุงไทยก็ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เลย อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ QR code พร้อมเพย์ครับ พอกดเข้าไปแบบนี้นะครับ ท่านสามารถจะเอามือถือคนอื่นที่มีแอปธนาคารเนี่ยมาสแกนที่หน้าจอนี้เพื่อเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านนะครับไม่สะดวกที่จะทำ2อย่างแรกนะครับ สามารถที่จะกดตู้ ATM เมื่อท่านกดตู้ ATM เนี่ยจะมีขั้นตอนในการกดตู้ ATM ครับ อันนี้ท่านต้องเดินทางไปที่ตู้ ATM แล้วกดตามขั้นตอนนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านนะครับสะดวกไปใช้บริการธนาคารอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไปในแต่ละธนาคารได้เลยครับ เมื่อท่านกดเข้าไปในแต่ละธนาคารก็จะมี 3 ทางเลือกเช่นเดียวกันครับว่า เติมผ่านแอป หรือเติมผ่าน QR code หรือเติมผ่านตู้ ATM นะครับ เหมือนกันนะครับ ในทุกๆธนาคารอื่น ๆ ที่เห็นในโลโก้นี้ กดเข้าไปก็จะมี 3 ตัวเลือกหมด ท่านก็สามารถที่จะเติมเงินด้วยวิธีที่ท่านนะครับ สะดวกมากที่สุดได้เลยนะครับ
ทีนี้เรามาดูวิธีการสแกนใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ สมมุติว่าเรากำลังไปอยู่ที่ร้านค้าแล้ว เราเลือกสินค้าแล้วนะครับ หรือว่าเราใช้บริการเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเอาแอปเป๋าตังมาชำระเงินให้กับร้านค้านะครับ ซึ่งร้านค้าก็จะมีแอปถุงเงินนะครับ ที่จะเป็นแอปในมือถือนะครับ ที่จะยื่นมาให้เราสแกนนะครับ วิธีการนะครับ เราก็เริ่มที่เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะเข้าไปที่เมนูคนละครึ่งนะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ ขั้นตอนหมายเลข1เราจะเห็นว่าเมนูคนละครึ่งเนี่ยเข้าได้ 2 ที่นะครับ ที่แรกก็คือเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา ก็จะอยู่กลางจอเลยนะครับ หรือที่ที่2ครับ เรากดเข้าไปใน G Wallet นะครับ ก็จะเป็นภาพของด้านขวามือนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน G Wallet นะครับ ก็จะมีเมนูคนละครึ่งเช่นเดียวกัน เมื่อกดเมนูคนละครึ่งเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นภาพตามหมายเลข2นะครับ ก็จะขึ้นเป็นสิทธิ์ของเรานะครับ สมมุติว่าวันนี้เรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลย วงเงินต่อวันที่รัฐจะออกให้ครึ่งหนึ่งก็จะไม่เกิน 200 บาท ก็ยังคงแสดง 200 บาทแบบนี้นะครับ วงเงินตลอดโครงการด้านบนนะครับ บางท่านเป็น 2,000 บางท่านเป็น 2,400 นะครับ อันนี้ก็จะนับตลอดโครงการหักตามที่ใช้จ่ายจริงนะครับ ทีนี้เมื่อเรากำลังจะชำระเงินให้กับร้านค้านะครับ เราก็กดสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ หมายความว่าขั้นตอนนี้เนี่ยทางร้านค้าเขาได้มีการกดราคาสินค้า หรือราคาบริการเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาได้มีการยื่นแอปมือถือของร้านค้าเนี่ยที่เขากดแอปถุงเงินให้เป็น QR code เรียบร้อยแล้ว เมื่อเรากดสแกน QR code นะครับ เราก็เอามือถือของเราเนี่ยไปส่องนะครับกับ QR code จากมือถือที่ทางร้านค้าเนี่ยเขายื่นมาให้เราสแกนนะครับ ก็คือทางหมายเลข 3 นะครับ เมื่อเราสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปเป๋าตังของเรานะครับ ก็จะขึ้นเป็นราคาสินค้าและบริการนะครับ ตามตัวอย่างก็คือสินค้านี้ราคา 100 บาทนะครับ แล้วก็การใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยภาครัฐก็จะออกให้ครึ่งหนึ่งทำให้ราคาที่เราต้องชำระที่เป็นเงินของเราเองเนี่ยก็จะเหลือแค่ 50 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดยืนยันการชำระเงินนะครับ เมื่อกดยืนยันนะครับแอปเป๋าตังก็จะให้เราใส่รหัส 6 หลัก ซึ่งเป็นรหัสที่เราใช้ตอนที่เราสมัครแอปเป๋าตังนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหมายเลข 6 นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าจอสรุปการใช้จ่ายนะครับว่าราคาสินค้า 100 บาท สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ก็คือ 50 บาทที่ลดลงไป เราจ่ายเองแค่ 50 บาทนะครับ เท่านี้นะครับก็ถือว่าเราได้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้